สิเพาะมื้อแลง
อันนี้สิเพาะมือแรงครับ
เพิ่นอันนั้นไว้
ตัวนี้ตัวอยู่พอเลย ตัวนี้ก็จะออกขาเลย
ต้น
รุ่นนี้ละรุ่นเดียวนั่นละเพิ่น
รุ่นเดียวกันครับ 10 มื้อ
อ๋อเคยจะไว้เนาะไงไว้เลย
ไงไว้ครับ นี่ครับ
เขาถามหาหลายเพิ่นเลยอดเพาะบ่ได้
แมนอยู่มันซ่าๆแล้ว
เพิ่นนั่นแหละเขาถามหากันเลย จัดการเพาะ
นี่แหละเจะของภาพอะไรกล
พูนอยู่ทางพุ่น
ต้นใหญ่ๆนะ
ไปโจมทางใดบ่
ไปใส่มันจะลีเลยถ้าได้ยินเสียง
อันน้องปูมึงได้นั่นดอนพุ่นเตียงทั้งทั้งนาพุ่น น้องปู
แม่น รอดนี่ เขาไปตกเบ็ดนะ
เขากำลังเริ่ม
โอ้ยต้นใหญ่ขนาดนี้
ตอนนี้อายุได้ประมาณอัน5 เดือน
ใส่
นี่ละ5 เดือนมันไข่แล้วนี่
โอ้ย
นี่ตัวใหญ่มันเป็นพันธุ์บูฟ็อกนะ พันธุ์ใหญ่ นะครับ
อืม
5 เดือนตอนนี้ก็ที่เอาไว้เฮ็ดแนวนะ
เนี่ย
ก็เลย ว่าแต่มันสิบ่ไข่มันก็ไข่เฉย
บ่ เคยเห็นอะไร
ใหญ่แห้งเลยสิตัวหนึ่งตัวหนึ่งขาว
อืม
โอ้
เป็นเอาไว้แม่พันธุ์ปีหนาครับ
นี่บอกใครมัน
นี่ละไข่มัน
ไข่มัน
ไข่
แตกบ่นี่
มันบ่ได้ผสมตัวเถิกครับ มันบ่เลยบ่เพาะ เพราะว่าผมถิ่มไว้ในบ่อแล้วมันก็ไข่ถิ่มเมื่อคืนฝนมันตก
อ๋อครับคืนฝนตกเนาะมันออก
ครับ เมื่อคืนฝนตกมันก็เลยไข่
เสียดายเลยบ่ได้เอาไปตก
คันเอาตัวเถิกลงก็เพาะอยู่
เอาคัดไว้นะ
น้ำได้ทายบ่นี่น้ำ
ทายอยู่ครับ นี่ละเขาเลี้ยงแบบนี้แหละครับ เห็นบ่ครับ
ถ้าให้มันมีขาก่อน
อีก20 มื้อมันก็สิอันเป็นลูกกบแหล้ว
อืม
ไอ้มันไข่อยู่บ่
ตัวนี้ตัวเถิกหมดเลยครับ
ตัวล้วน
ครับ
ตัวเถิก
โตพอพันธุ์
เวิร์กโง่
บ่
โตพอพันธุ์มัน
พ่อพันธุ์มันครับ
อ๋อ
เอาไว้ พอพันธุ์
โอ้แล้วจับ ไม่เห็นตัวผู้มันตัวเถิกแบบไหน
โคนตัวผลตัวเลี้ยงตัวเป็นกบเหนือ
เถิกบ่นี่
เมื่อวานเขาไปเอามาเอาไปหมดแล้วนะตัวกบเหนือ
ต้องเห็ดหลายตัวนี่
โอ้ ทงใกล้นี่
เพิ่นมาอืดอืดอันนั้น
เพิ่นเอานกขุมมาต่อเสียงนกขุม มาเปิดบ่เพิ่นเปิด
ย่างไปทางพุ่นเอิ้นเพิ่นอยู่ทางพุ่นละ
อยู่ทงเพิ่นเอาด่างมาใส่จักถือมาเลย
โอ้
แต่ว่าน
เลี้ยงแบบนี้ตัว
นี่เวลาเลี้ยงก็เลี้ยงแบบนี้แหละครับ อันนี้เลี้ยงแบบบ้านๆนะ หรือจะเอาไปเลี้ยงในบ่อดินก็ได้บ่อดินมันก็
บ่ที่นี่ใส่น้ำหลายบ่
ครับนี่สิ
ก็ใส่น้ำซ้ำซ้ำนี่คือกัน บ่อดินแต่ให้มันมีหมองขึ้นนั่งแน่ครับ
ได้เหรอ
นั่นเป็นลอยๆนี่ มันฮ้อนบ่
นี่แหละครับ
กบเนื้อขายกิโลจักบาท
เมื่อวานผมขายโล 70 ครับ แต่ในตลาดมันโลละ 100 เด้ เคยไปย่างตลาดเหรอครับ เขาเอาไปปีกนะ เออ มันตัวละ 100 นี่ครับ นี่แหละ อันนี้มันเป็นตัวพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์นี่ ตัวนี้สิเป็นลูกอ๊อดอีก 20 มื้อ
เอาตัวแม่ผสม เอามาใส่เลย
เอาตัวแม่กับตัวเถิกครับผสมกัน มื้ออื่นเช้าก็ตักออก มันก็สิอันนี้นะ
แม่มันมีอยู่บนบ่นี่
แม่มันบ่พุ้น แม่พันธุ์ ไปเบิ่งแม่พันธุ์กันว่ามันตัวใหญ่ได้ครับ
โลละ 70 จักโตละกิโลหนึ่งนี่
เจ็ดตัว เจ็ดตัว หกตัวโล
หมดแล้วบ่ครับ
ก็ผมขายไปหลายเติบแล้วจนหมดแล้ว เหลือส่ำนี้
บ่ มันเหลือได้บ่จัก 2 โลนี่
อ๋อ 2 โลก็เอาพ่อพันธุ์ไปกิน
ผมจะเอาไปเลี้ยงคือกัน เอาไปไว้กินคือกัน
เอาไปกินก็ให้แม่เพิ่นตักให้ 2 โล เอาไปกินเลยก็ได้ ให้แม่เพิ่นตักให้
ครับ ครับ
นี่ติพ่อพันธุ์ นี่แม่พันธุ์ นี่บ่นี่
โอ้ นี่บ่ น้องเบิ่งแม่
นี่มาเบิ่งแม่พันธุ์ นี่แม่พันธุ์ผมสิไว้แบบนี้ มันต้องมีอันแนวนี่ครับ
ก็เบิ่งติล่ะ
นี่
ใหญ่จักหน่อย มึงเบิ่งติล่ะเพิ่นน่ะ
นี่มันสิใหญ่แฮงนะครับ นี่ว่าครับ ไข่แล้วบ่นี่ ไข่แล้วครับ ก็ว่าสิเพาะมื้อแลงนี่ล่ะ แต่ก็ถ้าเบิ่งฝนก่อน ย่านมัน คันฝนสิมาก็สิลงเลย ว่าสิลงเลยนั่นล่ะ
เอาออกไว้ไว้ต่างหากแม่นบ่ เวลามันสิไข่
ครับ ตัวนี้เป็นบ่อเฉพาะแม่พันธุ์ มื้ออื่นคันสิไข่ก็คือเอาประมาณ 6 โมงแลงก็เอาตัวแม่กับตัวเถิกถิ่มลงไปในกัน
ตัวนี้ไปเพาะ เพาะที่เพาะนี่
ตัวนี้ก็เอาไว้เลี้ยง
ใช่ล่ะ
เลี้ยงก็ตอนแรกมันก็เลี้ยงแหละ ตักไปขายไปหมดแล้ว
ตักให้ได้เด้อ จัก 2 กิโล อย่างโล 70 บาทนั่น
ไหนล่ะ
ครับ ลุงมันเอิ้นปลาอยู่นำลุง
นี่ตัวแม่พันธุ์มัน
โอ้ ค่อยเขาเสือนี่ เราก็เรียกหมา หมามันไล่หมด
แม่พันธุ์
นี่ตัวนี้
ตัวน้อยครับ ตัวนั้นตัวน้อย
เอาไปเลี้ยงก่อนทำนี่ สองตัว สี่ตัว
มันก็สิมีตายแน่ เป็นแน่ ตามปกติธรรมชาติครับ
มันธรรมชาติมัน
ครับ มันก็สิบ่เป็น
ตายนี่คือกันส่วน
ครับ
มันบ่สมบูรณ์
ตัวแม่เหมือน
ตัวแม่มันสิตัวใหญ่ แม่พันธุ์
โอ้ เขาคัดเลยเนาะ ว่ารวมกันเลยดิ อย่างนั้นมันเซิร์กันต่อเลยเนาะ
คันเฮาเอาแม่พันธุ์ไว้ในกันกับตัวเถิกมันก็โคมกัน
ไข่ตลอดอีก
ไข่ไว้
มันโทรม มันโทรมแม่พันธุ์กับตัวเถิก
โอ้ โคม ตัวแม่นี่แตกเนาะ ใหญ่ข้างลายตัวแม่ ตัวเถิกข้างขาวบ่
ตัวเถิกมันจะมีกล่องเสียงครับ
บ่ โอ้
มันจะไม่ออกสองข้างตัว
ครับ
บ่ บ่ฮู้แล้ว บ่เคยฮู้จะเต่า <laughs> กบตัวเด็กเถิกตัวแม่ ดีดีตัวนี้ อุ้ยขันแม่นเพราะเรื่องนี้วะเนาะขันแม่น
คันเป็นต้นละบาทครับ3-4-5 พันเดี๋ยวนี้
นะขันแม่นโควิดแน่นนะ
คันว่าคันบ่แม่นโควิดนี่ได้เงินหลายเหรอ ขายอยู่นี่ขายตัวนี้เอาไปกินให้แม่เพิ่น ให้แม่เพิ่นตักให้ครับ
เออ
เอาไป
บ่แม่นโควิด
โอ้คันว่า
นี่มารถมาหับแถว
เขามาหับแถวแล้ว พูนเพิ่นพูน
เอานกขุมนกขุมมาแล้วนกขุม
พูน
เอาเพ่เพ่โอ้โหได้นั่นโอ้โหมาแล้วคุณ
บ่ฮู้เรื่องว่าคนนั่งจับนก
นกขุมเพิ่นได้เอาบลูทูธมาเปิด
เพิ่นเปิด YouTube อยู่พุ่น
ได้ตัวเดียว
นี่ก็แม่น
ได้อยู่บ่
<laughs> นี่ก็ลูกอันนี้
มาแล้วละมา
พุ่นเลยมาแล้ว
เอา2 โล ตัววานั่นล่ะตัวนั่นล่ะเนี่ยไปบ่ได้ที่ท่าน้ำมันนี่ยันเกือบเปียกน้ำ
ทางคนก็ได้ออกทางคนก็ได้ทางนี้เราออกมานี่ที่ละ
แม่ ทำเรื่องแบบนี้
ก็เลี้ยงแบบนี้แหละครับลองเอาไปเลี้ยงเบิ่ง
ต้องไหนนะผมมีเอาตัวนี้ก่อนดิ
ตัวนี้ก็ขายไปหมดแล้ว ว่าง ตัวนี้ก็เลยว่างก็ว่าท่านได้ทำความสะอาด
โอ้นกขุมนี่บ่กินข้าวเป็นหรอไปกินเที่ยงเลยเที่ยง
ตัวนี้ก็กบเนื้อ
ได้โต้
สวนบักไงมันยังเลี้ยงกบจนหมดสวนบ่จะ
เอาไปปล่อยปล่อย
หมดแล้ว
ปล่อยเป็นมุมเลย
ไปบอกเราจำขายดีหรอ
ไอ้น่ะนก
นั่นนี่ได้ตัวนึงเด้อ
เข็มสองแล้ว
สีหัว
เออเข็มสอง
ครบแล้วได้ครบแล้วครบเข็มสอง
นี่เข็มสองมื้อนี้
สีก็ได้บ่สีก็ได้
ได้เข้ามาเฮ็ดบ่หมอให้ใส่ ด้านหน้า มือไม้นี่ที่มือเขาบ้าบ่ได้เดี๋ยวไปตรง ตั้งไว้ดิ ลงทางมากเลย ลงทาง ลงทางมากเลย อะไรเลย มันเป็นหมูทางมากเลย นี่ลูกอ่อนเนี่ย
เอาตัวเป็นกิโลนะ
เลยแซ่บเอาตัวนี้อะไรมันดูแข็ง
อีหยัง
เอานี่ประเด็นเอาเองมันตาม
เป็นอะไรเอง